สัมผัสกับผลงานศิลปะที่สร้างสรรค์ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ เพื่อสะท้อนถึงความงดงามของมนุษยธรรมและสันติภาพ คณะทำงานสันติภาพโลกขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานศิลปกรรมเพื่อมนุษยธรรมและสันติภาพ จัดโดยองค์กร Palestine Solidarity Campaign และเครือข่ายองค์กรด้านสันติภาพ ในวันที่ 6 สิงหาคม 2561 นี้ ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร พณท่านวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานรัฐสภา ประธานในพิธีเปิดงานศิลปะเพื่อมนุษยธรรมและสันติภาพ ในเวลา 10 นาฬิกา ต่อด้วยกิจกรรม Art Talk ศิลปะอิสลามและสันติภาพ สนทนาประสาคนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสงคราม เสวนาพาทีวิจารณ์ภาพยนตร์ความหวังในสันติภาพ ต่อด้วยการบรรยาย Art Talk ศิลปะกับสันติภาพ Peace Talk มนุษยธรรมและสันติภาพ ผ่านมุมมอง3ศาสนากรณีพิพาทอิสราเอล กาซา หลังจากนั้นสัมผัสในเรื่องศิลปะกันต่อกับ Art Talk ศิลปะเพื่อมนุษยธรรม ปิดท้ายกับเสวนาประเทศไทยพร้อมหรือยังสำหรับสงครามโลกครั้งที่ 3 โดยนักวิชาการผู้วิเคราะห์ข่าวชื่อดัง ส่วนในวันที่ 7-18 สิงหาคมนั้น ก็มีการแสดงผลงานศิลปินหลัก งานแสดงภาพประกอบระดับอาชีวะและอุดมศึกษา รวมถึงงานแสดงภาพวาดของเยาวชน และการฉายวิดีทัศน์ทางมอนิเตอร์ค่ะ
วัตถุประสงค์ที่สำคัญในการจัดงานนี้ก็คือการเผยแพร่ความจริงในรูปแบบต่างๆ แต่เราเอางานศิลปกรรมเป็นหลักเพื่อสะท้อนถึงความรู้สึกของคนนะครับ เพราะงั้นในรูปแบบของงานเนี่ยวัตถุประสงค์เราจะมีงานทั้งจากศิลปินที่เป็นมืออาชีพ แล้วก็งานมือสมัครเล่นที่ส่งมาประกวด มีงานประกวด แล้วก็ยังมีเด็กๆมาเรียนรู้ในการวาดภาพมามีส่วนร่วม ซึ่งก็เป็นส่วนที่เราจะให้ความรู้การศึกษาเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบนอกจากประเด็นเหล่านี้แล้วเนี่ยนอกจากเสนอในรูปศิลปกรรม ซึ่งเราถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะเป็นพลังที่ละมุนเนี่ยการสะท้อนมุมมองจากภาพศิลปะต่างๆ แต่ก็ไม่ใช่เราจะละทิ้งประเด็นของการ discuss ถึงสถานการณ์ของโลกตอนช่วงสุดท้ายของงานเนี่ยจะมีการพูดว่าประเทศไทย พร้อมหรือยังสำหรับสงครามโลกครั้งที่ 3 เราจะพูดถึงประเด็นเหล่านี้ว่ามันจะมีผลกระทบอะไรต่อประเทศไทยบ้าง ถ้าเราไม่ร่วมกัน ส่งเสริมให้เกิดสันติภาพ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักสำคัญ เป้าหมายข้อที่ 2 ก็คือรายได้จากการหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะเอาไปซื้อเวชภัณฑ์และอาหารเด็กเพื่อส่งไปช่วยชาวปาเลสไตน์ก็อยากจะขอเชิญว่าเราจะจัดงานเนี่ย วันที่ 6 สิงหาคม ตั้งแต่เวลาคือ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปถึง 2 ทุ่มนะครับซึ่งมีรายการเต็มเหยียดจะมีการฉายภาพยนตร์ ซึ่งเราได้มาจากอัลจาซีราชื่อ The Night Won't End เป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ต้องหนีกระเซาะกระเซิงแล้วก็เสียชีวิตไปตลอดเนี่ยในกาซาพอไปอยู่ทางเหนือเขาไล่ลงมาทางใต้ลงมาใต้เขาบอมทางใต้หนีกลับขึ้นไปก็โดนทิ้งบอมโดนเข็นฆ่าตลอดอันนี้เป็นภาพยนตร์สารคดี based on true story คือตั้งบนพื้นฐานของความเป็นจริงที่เขาไปถ่ายทำมาครับสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขอเรียนเชิญ พี่น้องทั้งหลายได้กรุณามาร่วมงานครั้งนี้เนี่ยเพื่อแสดงพลังและก็เพื่อรับรู้รับทราบถึงปัญหาความเป็นจริงในรูปแบบหลากหลายมิติที่เราจะนำเสนอต่อท่านขอเรียนเชิญนะครับวันที่ 6 สิงหาคมเรามีงานอันนี้มีรายการตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้า 10 โมงถึง 2 ทุ่ม แต่ว่าวันอื่นๆนี่มีการแสดงภาพศิลปะตั้งแต่วันที่ 7 ไปถึงวันที่ 18 อันนี้จัดงานเพราะงั้นเราจัดงานทั้งหมด 13 วันท่านมีเวลาว่างวันไหนก็อยากเรียนเชิญแต่วันแรกถือว่าเป็นไฮไลท์วันเปิดงานอยากเชิญชวนไปมากๆครับ
พลาดไม่ได้นะคะกับงานศิลปกรรมเพื่อมนุษยธรรมและสันติภาพ เสียงแห่งความหวังท่ามกลางความมืดมิด ในวันที่ 6-18 สิงหาคม 2567 ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
اليوم نسقي بدموع ودم شهيد، دم شهيد.
فيها قصة مكتوبة نصر، بلادنا إلنا من بحر النهر. يا ما قلنا بكرة أحلى، بس لا ما شفنا إلا قهر.